สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ไม่มีงานอะไรในวงการบันเทิงจะยิ่งใหญ่ไปกว่างานมหกรรมฉลอง 42 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 เพราะรักจึงจัดให้อีกแล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้จันก็รวบรวมภาพประทับใจในงานตั้งแต่ด้านหน้าสนาม ทะลุทะลวงเข้าไปจนถึงในห้องแต่งตัว รับรองว่า Exclusive ที่สุดเลยค่ะ
ความรักจากใจชาวช่อง 3 ตลบอบอวนไม่หวั่นกับอากาศ 3 ฤดูทั้งร้อนฝนชื้นต้อนรับแฟนๆ ทุกคนด้วย 27 บูธทั้งร้านอาหารและเกมจากสารพัดรายการดัง ผู้ประกาศธีระทำเซอร์ไพรส์เป็นตัวแทนซุปตา 4+1 ขาย photobook ในร้านเซิร์ชเซเลบจากฮอลลีวูดกูฟี่โดนัลอาวุธไอเดีย ครอบครัวข่าวเด็ก M Thailand อยู่ที่ร้าน BC Tero ยังมีตี10 Workpoint Polyplus บนเวทีเรียกน้ำย่อยช่วงเช้า ชาวครอบครัวข่าว 3 และครอบครัวละครพากันขึ้นเวทีกันคึกคัก ทั้งดันดาราทีวีทันเดอร์ Thailand's Got Talent ห้องแต่งตัว 5 ห้องด้านในยิ่งใหญ่สับสนอลหม่าน สมกับการอัดอั้นมานานถึง 2 ปี นักแสดงแถวหน้ากว่า100ชีวิตตื่นตะลึงกับชุดแนวดราม่าอลังการ ที่ผู้จัดพี่ไก่วรายุทธจัดเต็มจัดหนัก เย็บปักถักร้อยกันจนวินาทีสุดท้ายเลยล่ะค่ะ
ลูกน้องพี่ก็ไม่ได้นอนกันมา เกือบ10 วันเหนื่อยแต่สนุก
และปีนี้สมกับเป็นการเปิดตัวครอบครัวละครเพราะดาราตัวพ่อตัวแม่พากันมาเป็นครอบครัว ทั้งแม่แมวพี่หมิวแพลงต้อนอีตันเคนหน่อยชายวิกกี้ ครอบครัวแอนโฟเน่ทำเอาสาวเบนซ์พรชิตาอดครวญเพราะหนุ่มมิกบรมวุฒิติดภารกิจ ส่วนเพชรกรุณพลนักบอลสีน้ำเงิน รับหลายจ็อบทั้งเล่นบอลทั้งเป็นมือปราบน้องอาชิด้วยค่ะ
เตะบอลมาดูแลเด็กมาขอบคุณผู้ชม
สีน้ำเงินและเด็กด้วย
เขามาเป็นคู่กันหมดเลยใช่ไหมใช่ โดนทิ้งอ่ะ เขามีงานมันนั่งเก้าอี้แบบพิงไม่ได้อะค่ะคือขนนกเขาจะพังก็เลยต้องมานั่งแบบที่มันไม่มีอะไรข้างหลังก็เลยมานั่งบนโต๊ะ
อยากจะมาดูดารา ชอบทุกคน
หล่อไหม
หล่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบตัวรองเท้ามันไปแหลมมากเลยเนี่ย ไม่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่เคยเห็น สวยครับสู้ๆ
สวยหล่อขั้นเทพ แอน ชมพู่ ยาย่า คิมเบอรี่ มิน เจนนี่ คุณเล็ก แพทณปภา ปอทฤษฎี โดนใส่ทรงเครื่องแบบเข้มข้นคนละ 20 กว่าชิ้น แฟชั่นนิสต้าเบอร์1 Chompoo Araya ยังยอมสู่ฮกว่า เหมือนอยู่ในขบวนคาร์นิวัลระดับโลก เชอรี่เจอชุดหนักที่สุดและใหญ่ที่สุด ต้องมาประกอบกระโปรงกันบนรถ ว่าที่เจ้าสาวแอฟทักษอรบอกว่า pattern สลับซับซ้อนยิ่งกว่าชุดแต่งงานของตัวเองอีกละค่ะ
อ๋อยิ่งกว่าแน่นอนค่ะอย่างน้อยก็หนักกว่าแน่นอน ตอนนี้ยืนจะไม่อยู่แล้วคือเคยเห็น ที่บราซิลอะคานิวัล นั่นแหละค่ะ
ก็โอเคนะแอนชอบนะก็ถ้าเกิดแต่งน้อยๆมันก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะขนตาปกติเป็นคนไม่ติดขนตาปลอมวันนี้ก็ต้องติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความหนักนะที่สุดเลยล่ะว่าใส่แล้วไม่สามารถแบบเดินได้คล่องตัว
ฟิตร่างกายค่ะคือแข็งแรงยิ่งกว่านักบอล
ต้องระวังหัวค่ะระวังหัวฝนกับหัวแพทแบบห้ามเกี่ยวกันเด็ดขาด
ยิ่งรักมากยิ่งให้ใส่เยอะครับ
สนุกดีค่ะคนมาเยอะมากๆค่ะก็ หนูรู้สึกว่าตอนที่ช่องรวมตัวนักแสดงทุกคนมาด้วยกันหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อลังการมากเลยค่ะ
สองผู้ยิ่งใหญ่หัวหน้าทีมเชียร์ลีดเดอร์สีน้ำเงินสีขาวพี่สุขพี่ยุโดนมารุมมาตุ้มรุมรักที่สุดเพราะช่างเย็บต้องช่วยกันดึงผ้าลูกไม้หลายสิบเมตรยังมีคอร์เซ็ตเลกกิ้งสีจัดกว่าจะออกไปนำเชียร์อย่างที่เห็นช่างหอบแฮกแทบร่วงเลยละค่ะ
สวยไหมคะ
ไม่ยากค่ะง่ายง่ายทุกอย่างกลมหมดเลย
ยังไม่ทันเต้นเลยหายใจไม่ออกแล้วดูสิ สวย
ที่ห้องแต่งตัวนักฟุตบอลกลายเป็นห้องนวดรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ถือโอกาสให้หมอจับเส้นที่เมื่อยมาจากกองถ่ายก่อนจะรวมตัวกันบูมใหญ่น่าขนลุกสุดๆเลย
เราอยู่ในห้องเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงแฟนๆที่แบบว่าเขาตื่นเต้นเขาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับผม
ได้ข่าวว่านัดแข่งจะวิ่งกับณเดชน์นะคะสองคนเป็น
คือจริงๆถ้าเขาให้วิ่งเปรี้ยวสะดวกกว่า
เป็นครั้งแรกของผมครับก็ได้พอมาเข้ามาช่อง 3 ก็ได้เล่นเลย
ก็เป็นเกียรตินะครับก็ต้องขอบคุณด้วยที่ช่อง 3 จัดงานดีๆแบบนี้นะครับเพราะรักจึงจัดให้แล้วเรามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราก็กระชุ่มกระชวยอ่ะเราได้เจอแฟนๆด้วย
ได้ใกล้ชิด
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมไม่มาที่นี่ด้วย
ของดีที่แฟนคลับให้มาก็คือกำลังใจในถังนี้ครับผมข้างในก็จะมีน้ำมีอะไรแบบนี้ฮะ
ใช่
ฟิตซ้อมกันมาเต็มที่เนี่ยวิ่งตากแดดจนตัวดำหมดเลยครับ
นี่เป๊ะมากครับคือเนื้อเนี่ยเละตุ้มเป๊ะมากครับ อ๋อฟิตเป๊ะฟิตเป๊ะ
และทุกคนยังได้รับที่สุดของกำลังใจจากผู้บริหารช่อง 3 คุณประวิทย์มาลีนนท์และครอบครัวที่มาอวยพรนักแสดงและทีมงานทุกห้องค่ะ และเมื่อพร้อมเปิดตัวลงสนามพี่หมิวลลิตาก็รีบเอาใจน้องม้าแสนสวยที่แอบตกกระจายตื่นสนามเล็กๆแต่ The Show Must Go On ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะกับความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสุดสง่างามในขบวนพาเหรดโชว์สีสัน Colorful Every Day Every Time จาก 42 สุดยอดซูเปอร์สตาร์ของช่อง 3 และรวมพลคนหล่อโชว์ซิกแพคที่มากันเป็นกองทัพ และได้ลุ้นกันทุกนาทีกับฟุตบอลคู่สถานโลกบลูดราก้อนประทะกับไวท์ดราก้อนที่นอกจากหนุ่มๆแข้งทองจะโชว์ลีลาได้สุดประทับใจตลอดการแข่งขันทั้ง 90 นาทีแล้ววงการยังได้ดาวยิงดวงใหม่ๆมาโชว์ฝีเท้าจัดจ้านทั้งบอยปกรณ์มาริโอโป๊บธนวัฒน์โกบีมิกปราบประดลหลุยส์สกอตกิกดนัยและจอมลีลาสุดแสบโกตีที่ป๋าด้านเฮียสรยุทธ์มาเชียร์ดูแลถึงขอบสนามเลยล่ะค่ะ
<laughs>
ดีใจดีใจ
เขาใฝ่ฝันว่า จะได้มาเล่นฟุตบอลในสนามในราชมังคลา
ราชมังคลาปีหน้านะฮะ43 รอบนะฮะ43 ปีขอให้พี่ยุทธลงและอยู่ตรงข้ามกับหนู หนูจะเสียบให้หักและแบบนั่งอ่านข่าวไปทั้งชาติเลย <laughs> ไม่ต้องให้ไปออกน้ำท่วมที่ไหนเลย
เสามีนิดเดียวนะเตะแม่นนะณเดชน์เนี่ย
จริงๆ คือเราเล็งเสาไว้อยู่แล้วฮะเพราะว่าเราต้องการข่มขู่เพราะว่าเอาให้พี่โอยิงดีกว่า
ดีใจมากครับ ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะยิงเข้าครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆพี่ป๋อส่งมาให้แบบว่าน้ำหนักเยี่ยมมากสุดยอดครับ ฮะ
ในเวลาทำประตูเสมอกันไป 5-5 ช่วงยิงลูกโทษตัดสินทีมบลูดากอนส่งพี่ป๋อโล่มหนุ่มสอนรามโป๊บธนวัฒน์โกตีมาเก็บไปคนละ1แต้ม ส่วนหนุ่มอ้ำเพราะวิ่งรอกหลายงานทั้งเดินพาเหรดโชว์แดนซ์และสลับมาเป็นโชว์ฝีเท้าในสนามใหญ่ แถมมีหวานใจมาร่วมกรี๊ดก็เลยเกรงไปเล็กๆ ส่วนทีมไวท์ดราก้อนส่งปอทฤษฎี เกรซสมาร์ทพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เต๋าสมชายมาเก็บแต้ม และปิดเกมด้วยหนุ่มลุยสกอตในลูกสุดท้ายชี้ชะตา ที่ทำให้ทีมไวท์ดราก้อนชนะไป 11-10 ลูก ได้เป็น Man of the Match คู่กับโกติจอมลีลาด้วยค่ะ
สนุกและผมว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามนี้ก็มีความสุขด้วยครับ แล้วก็สนุกด้วยว่าเกมสนุกมากนะฮะ
สนุกครับเป็นปีแรกที่วิ่ง เยอะสุดครับ
ปีหน้าก็เต็มที่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ยืนยันว่าคนที่ได้กำไรคือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ
ความจริงแล้วผมอยากจะมอบให้กิกด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ากิกวันนี้เขาเล่นได้ดีมากครับ เพราะเขายิงทั้งสองลูกนะครับ
อยากจะให้มากันเยอะๆแบบนี้ทุกๆปีนะครับ พวกเราพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความสุขให้กับพวกคุณครับเพราะรักจึงจัดให้
เจนในนามตัวแทนสีน้ำเงินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมสีขาวผู้ชนะด้วยนะคะแหมเป็นเจ้าของถ้วยรางวัลประวัติศาสตร์ในรอบ 3 ปีอย่างสมศักดิ์ศรีในงานมหกรรมฉลอง 42 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 เพราะรักจึงจัดให้ และพรุ่งนี้ห้ามพลาดภาพคอนเสิร์ต 4+1 ซุปเปอร์สตาร์เสียงกรี๊ดของความประทับใจตอนเปิดตัว 5 พระเอก ยังดังสนั่นอยู่ในรูหูจนอยู่เลยค่ะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ไปมันกันต่อกับเจ้าของคอนเสิร์ตต้มยำลำซิ่ง ซุปตาสาวรุ่งระวีสี LA ตอนอวสานกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากอีเต้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ